เจอคาเฟ่เปิดใหม่อีกแล้ว เป็นคาเฟ่บนดาดฟ้าแล้วมองเห็นวิวตึกช้างด้วยทุกคน ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน 24 นะครับผม มีชื่อว่า Roof24 นะครับนานอยู่ชั้น 4 กันเลยทีเดียว เดินกันสิครับพี่น้อง ออกกำลังกายไปในตัว การเหนื่อยล้าคือของขม แต่เพื่อชานมเราต้องทำให้ได้
อีกชั้นหนึ่ง สู้ๆ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม ถามว่าเหนื่อยไหมเดินขึ้นมา4ชั้น ไม่เหนื่อยเลยจริงๆ ไม่เหนื่อยเลย ใครอยากรู้ว่าความไม่เหนื่อยเป็นยังไงลองมาเดินขึ้นมาดูนะครับผม แต่เอาจริงๆวิวดีอยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นน้องช้างจนชินตาแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีนะ คาเฟ่ที่จะได้เห็นวิวตึกช้างได้เต็มๆตาแบบเนี้ย แล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นการแต่งร้านในสไตล์ไหนนะครับผมไม่ได้ถามเจ้าของร้านมาด้วยสิครับผมแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นปูนเปลือยหน่อยๆออกแนวรอบๆนิดๆนอกจากเครื่องดื่มแล้วเขาก็ยังมีเบเกอรี่ขายด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีอาหารจำหน่ายนะครับผมและนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะครับผมเป็นไงน่ากินไหมแต่ขอสารภาพเลยนะครับว่าจำชื่อเมนูไม่ได้นะครับผมอะไรวอฟเฟิลสักอย่างเนี่ยแหละส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นชาเขียวกับชาพีชนะครับผมไปที่ไหนก็จะกินแต่ชาพีชนะครับแต่ว่าชาเขียวนั่นของเพื่อนดูดิเขาแต่งออกมาได้น่ารักมากเลยอะชาเขียวอะมันมีอะไรไม่รู้ข้างบนด้วยอะเป็นขนมปังหรือแครกเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วนี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะครับผมที่เห็นเป็นแบบว่าบรรยากาศร่มๆแบบนี้คือแสบไปประมาณช่วงบ่าย 3นะแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะร้อนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปตอนมาบ่าย 3ก็จะได้บรรยากาศเดียวกับแสบเลยนี่เราก็จะเห็นวิวโดยรอบนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่าจะได้เห็นน้องช้างแบบเต็มๆตาแบบไม่มีกระจกการใครสนใจที่อยากขึ้นมานั่งบนดาดฟ้าแล้วก็ชมวิวตึกช้างลองตามขึ้นมาดูนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของคาเฟ่ที่นี่กันอีกทีนึงดีกว่านะครับที่นี่มีชื่อว่า Roof24 นะครับผมร้านนี้เขาก็เปิดทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดเวลาตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มนะครับทุกคนข้อเสียของที่นี่ก็คือที่จอดรถมีจำนวนจำกัดข้อดีก็คือเราสามารถนั่ง BTS มาลงที่สถานีพหลโยธิน24แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าปากซอยเพื่อเข้ามาที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะครับผมไม่ได้ไกลมากก็ถือว่าสะดวกไม่ต้องมานั่งหาที่จอดรถนะครับทุกคนเอาละครับได้ถึงเวลาที่เราจะต้องลากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวที่หน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะมาทำคลิปไปดูอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมบ๊ายบาย อ๋อลืมบอกไปนะครับ ถ้าใครจะไปคาเฟ่ที่นี่อยากให้ติดตามหน้าเพจเขาก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีบางวันที่จะมีรายการโทรทัศน์ทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาขอเช่าสถานที่ในการถ่ายทำรายการ เลยมีความจำเป็นที่ร้านคาเฟ่เขาจะต้องปิดให้บริการในวันนั้นๆออกไปนะครับผมเผื่อใครจะไปจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับ ในส่วนของเพจร้านนั้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในโพสต์นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับ ลากันไปแล้วนะครับไปจริง ๆแล้วนะครับไปแล้ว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 ครับบ๊ายบาย